วันนี้วันเกิด ฉลองวันเกิดด้วยไก่ KFC ไก่ KFC ซื้อมา น้ำจิ้ม เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายซื้อมาทอดเอง ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว นึ่งเสร็จแล้ว ทุเรียน ผลไม้พิเศษหน่อย วันนี้ได้กินทุเรียน ลูกชายซื้อให้วันเกิด มะละกอที่บ้านหวาน วันเกิด ก็ไม่มีอะไรมากวันเกิด ก็ขอให้พรตัวเอง ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่จน พออยู่พอมีพอกินตามอัตภาพ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณผู้ให้กำเนิดบิดามารดา ไม่มีท่านก็คงไม่มีเราในวันนี้ ขอบพระคุณพระคุณพ่อคุณแม่เป็นที่สุด